รจะ ถามเชิญ
ค่ะพอดีมาที่วัดนี้เป็นครั้งแรกอะค่ะแต่ปกติไปทุกวัดก็เวลาทำบุญเสร็จก็จะมีการกรวดน้ำอะค่ะแต่เพื่อนที่มาที่นี่เขาบอกว่าวัดเนี้ยจะไม่มีการกรวดน้ำหนูก็เลยอยากจะทราบว่าการที่ที่ที่เข้าใจมาโดยตลอดอะค่ะมันคือยังไง
อือฮึ อ๋อ อ๋อ อ๋อ
ค่ะว่าว่าทำบุญเสร็จต้องกรวดน้ำ
เอ่ อ เหรอ
ค่ะ
การการทำบุญเนี่ยโยมเป็นการทำบุญในพุทธศาสนาไหม
ทำค่ะทำสังฆทาน
โยมโยมกำลังถามในพุทธศาสนาใช่ไหม
ค่ะใช่ค่ะ
แล้วโยมกำลังต้องการคำสอนของพระศาสดาหรือคำสอนของคนอื่นคำตอบเนี่ย
พระศาสดา
พระศาสดาใช่ไหมอ๋อ โยมพอใจและศรัทธาในคำพระศาสดาใช่ไหม
ค่ะ
ไม่ได้เอาคำคนอื่นเนาะ
ค่ะ
อืม ถามให้มั่นใจก่อน เพราะเดี๋ยวตอบไปเดี๋ยวมาอ้างคำคนอื่นนะ ก็ก็พระศาสดาไม่ได้ไม่ได้เคยตรัสเอาไว้ ไม่ได้สอนไว้เราก็เลยไม่ได้ทำแค่นั้นเอง ใช่ไหม แต่ถ้าโยมสามารถหาคำสอนของพระศาสดา นะที่ท่านตรัสออกจากพระโอษฐ์ของพระองค์เองได้ว่าท่านสอนอันนี้ท่านสอนอันนี้โยมก็เอามาให้เรายินดีทำตาม นะแต่เพราะมันไม่มีหาไม่เจอนะ อ่าเราก็เลยไม่ได้ทำ เพราะนั้นจริงๆแล้วในพุทธศาสนาเราก็ต้องการพุทธเพียวๆ พุทธแท้ๆพุทธที่ไม่มีอะไรมาปะปน เราก็เลย พยายามเดินตามพระสูตรที่พระองค์บอกว่า ให้แสดงสิ่งที่พระพุทธเจ้าบัญญัติว่าบัญญัติ ให้แสดงสิ่งที่พระพุทธเจ้าภาสิทธิ์ว่าภาสิทธิ์ อะไรที่พระองค์บัญญัติเราก็บอกบัญญัติ อะไรที่พระองค์ไม่ได้บัญญัติเราก็บอกไม่ได้บัญญัติ อะไรที่พระองค์ภาสิทธิ์เราก็บอกพระองค์ภาสิทธิ์ อะไรที่พระองค์ไม่ได้ภาสิทธิ์เราก็บอกพระองค์ไม่ได้ภาสิทธิ์ อะไรที่พระองค์ประพฤติมาเราก็บอกพระองค์ประพฤติมา อะไรที่พระองค์ไม่ได้ประพฤติมาเราก็บอกพระองค์ไม่ได้ประพฤติมาพระองค์ไม่เคยประพฤติอย่างนี้ไม่เคยบัญญัติอย่างนี้ไม่เคยภาสิทธิ์อย่างนี้เราก็บอกส่วนใครจะศรัทธา คำที่พระองค์บัญญัติ หรือไม่ศรัทธาก็แล้วแต่เขา ศรัทธาเนี่ยเราไปบังคับกันไม่ได้ ใช่ไหม นั้นถ้าเราศรัทธาคำสอนในพระพุทธศาสนาพระพุทธเจ้าพูดอย่างไรตรัสอย่างไรเราจะเชื่ออย่างนั้นทำอย่างนั้น เราก็มาทำอย่างนี้แหละอย่างที่ทำอยู่นี่แหละเนาะ พอเข้าใจเนาะ